สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าการจะพามานอนในรถค่ะ บริเวณลานหน้าบ้านของป้าการเองนี่แหละเนาะไม่ต้องขับไปไกลค่ะ หาที่จอดที่เหมาะนะคะ วันนี้ป้าการจะนอนในรถค่ะ เป็นการ เอ่อ camping car ที่ลานบ้านตัวเองค่ะนะคะป้าการก็ขนสัมภาระอะไรมาค่ะ มาพร้อมเลยนะคะ จอดรถแล้วเรียบร้อยก็ พร้อมที่จะ จัด ตกแต่งนะคะ บริเวณที่จะพักในคืนนี้นะคะป้าการก็ปู เอ่อ ปูพื้นด้วยผ้าใบนะคะ ภาษาใหม่ๆเขาก็เรียกว่า flysheet หรือว่า tarp อะไรเงี้ยเนาะแต่ป้าการเข้าใจว่า flysheet หรือ tarp นี่ก็คงจะเป็นการมุงหลังคานะคะ แต่อันนี้เอาปูพื้นก็คงจะเป็นผ้าใบธรรมดาเนาะอันนี้คือความเข้าใจของคนเกษียณอายุแล้วเนาะ ก็คงไม่ผิดนะคะ ไม่มีอะไรผิดนะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะทำเนาะ ประการว่า พอดีประการนะคะซื้อเตียงมาใหม่ รถคันนี้ประการไปเที่ยวทั่วไทยเลยค่ะนะคะ ไปเกือบทุกจังหวัดแล้วค่ะ แต่ยังไม่ทุกสถานที่นะคะ เนี่ยค่ะ พอจอดเรียบร้อยแล้วประการก็เตรียมอุปกรณ์ ประการมีครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ท้ายรถนะคะ flysheet ปูพื้น flysheet คุมหลังคานะคะ มีมุ้งนะคะ มุ้ง โอ้อุปกรณ์ camping car มีครบค่ะ เขามีอะไรประการก็มีอันนั้นค่ะ แต่ประการก็เพิ่งมือใหม่เนาะประการก็จะใช้ในราคาที่ ไม่ยึดยี่ห้อนะคะ ไม่ยึดเทรนไม่ยึดยี่ห้อ ขอให้เขาใช้ประโยชน์ได้ แค่นั้นก็พอค่ะทำตามกำลังทรัพย์ของเราเนาะถ้าเราซื้อของแพงยี่ห้อดังๆ เราก็จะหมดเงินเยอะนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบเลยเนาะประการก็ ใช้เวลาตรงนี้ค่ะ หลังจากเกษียณแล้ว ตอนนี้ประการก็จะหกสิบสี่ปีแล้วเนาะประการก็ไปเที่ยวมาเยอะอยู่นะคะ ในช่องของประการนี่แหละเนาะไปเที่ยวเสร็จแล้วประการก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลเอาไว้ เอาไว้ดูยามชรากว่านี้ค่ะ เวลาที่เราไปไหนไม่ได้ว่าเออ ตรงนี้เราก็เคยไปมาแล้ว ตรงนี้เราก็เคยขับรถไปกลางเต็นท์ไปนอนในรถมาแล้ว บางแห่งนะคะ ไม่มีประการก็ดูก่อนค่ะ สถานที่บางแห่ง ไม่ปลอดภัยเนาะประการก็จะไปนอนรีสอร์ทหรือโรงแรมนะคะ แต่ถ้าบริเวณไหนที่ปลอดภัย แต่ประการไปเที่ยวมา สามสี่ ปีมานี่นะคะ ตั้งแต่ปีหกสามเนาะ อันนี้ก็ปีหกหก หกเจ็ดแล้วเนี่ย ประการก็ไปสถานที่หลายแห่งมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น วนอุทยานแห่งชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ ไปบางแห่งประการก็ไปหลายๆครั้งเลยนะคะ อย่างเช่นอำเภอเขาค้อนี่ประการไปหลายครั้งแล้วเนาะ อำเภอเขาค้อนี่ไปรษณีย์ สถานีไปรษณีย์นะคะ ป้าการก็ไปกางหลายครั้งแล้วเนาะทั้งนอนในรถทั้งกางเต็นท์นะคะ ทั้งขนอุปกรณ์โอ้หลายแบบค่ะนะคะ อุทยานน้ำหนาว ป้าการไปแล้วแต่ช่วงที่ป้าการไปนะคะเขาปิด แต่ป้าการเพิ่งไปมาก็คือ อุทยานแห่งชาติตาดหมอกเนาะไปนอนบนลานชมดาวค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะป้าการก็ซื้อเตียงใหม่มา ก็เมื่อก่อนก็มีเตียงนะคะ ที่ป้าพาพี่สาวไปด้วยนะคะ ป้าอีกคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบปีนะคะ ไปด้วยกัน ทีนี้เตียงตัวนั้นนะคะ ต้องขยับเบาะทั้งด้านคนผู้โดยสารแล้วก็ด้านคนขับชิดเลยนะคะ ถึงจะกางได้เนาะทีนี้ป้าการก็ช่วงหลังๆมานะคะ ป้าก็เริ่มเอ่อไม่ค่อยจะไปด้วยแล้วนะคะป้าการก็ไปคนเดียวป้าการก็เลยว่าเออซื้อเตียงใหม่สักอันหนึ่งนะคะ ราคาไม่ถึงพันนะคะ ก็มีขาตั้งสี่ขาค่ะ ขนาดกว้างหกสิบห้าเซนเอ่อขนาดยาวก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะคะป้าการก็พับเบาะด้านผู้โดยสารลงค่ะ แล้วก็ กาง เตไอกางเตียงยาวเลยนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์การนอนทุกอย่างเนี่ยค่ะ มี มุ้งกันยุงใส่กับประตูกระจกทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แต่ถามว่าเวลาไปนอนป้าการเอากระจกลงเยอะไหม ก็เอาลงนิดหน่อยค่ะ ไม่เอาลงเยอะเนาะ ป้าการว่าเปรียบเทียบกันนี่คือความคิดของป้าการเองนะคะ ป้าการว่าการนอนในรถนะคะ รู้สึกปลอดภัยอบอุ่น ไม่หนาวลม ไม่พัดเท่าไหร่นะคะ เรารู้สึกปลอดภัยค่ะ นอนหลับสนิทนะคะ แต่ถ้าวันไหนไปกางเต็นท์นะคะ แต่ถ้ากางเต็นท์มีเพื่อนๆเยอะก็ไม่มีปัญหาค่ะนะคะ เวลาไปกางเต็นท์นะคะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนไปเนาะไปกางคนเดียวก็รู้สึกเหมือนความปลอดภัยมันไม่เต็มร้อยค่ะ ป้าการก็เลยจะนิยมนอนในรถมากกว่านะคะ เนี่ยค่ะ จัดการเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยค่ะ จัดที่นั่งหุงข้าวนะคะ จัดที่นั่งนะคะ อุปกรณ์โต๊ะมีทั้งโต๊ะตัวใหญ่ตัวเล็กเนาะแต่วันนี้ป้าการเอาแค่โต๊ะมาตัวเดียวค่ะ เพราะว่าวางข้าวของไม่เยอะนะคะ อันนี้คือ กลาง ลานหน้าบ้านตัวเองค่ะนะคะ ใครๆก็อย่าว่าป้าการนะคะ ก็คือบางทีนะคะ การที่เรายังไม่ได้ออกไปไหน ถามว่าไปได้ไหมไปได้ค่ะ แต่ป้าการยังหาคนมารดน้ำกุหลาบให้ไม่ได้ค่ะนะคะ หาคนมารดน้ำกุหลาบให้ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้แล้งเหลือเกินนะคะ อากาศแห้งแล้งมากค่ะ ป้าการก็เลยยังไม่ได้ออกทริปค่ะ ตามจริงแล้วอยากจะออกไปกางเต็นท์อยู่ที่ เอ่อลานอุทยานแห่งชาติ ที่เขามีดอก ซากุระประเทศไทยนะคะนะคะ แต่ตอนนี้ก็เลยยังไม่ไปค่ะรอให้มีคนมารดน้ำกุหลาบให้ก่อนเพราะว่าอากาศแรงเหลือเกิน แต่เขาบอกว่าอีกไม่นานเนี่ยค่ะ ประมาณอีกสองสามวันมั้งจะมีพายุกระหน่ำเนาะ ประการก็ว่าเออถ้ามันมีพายุก็ยังไม่ออกค่ะ เนี่ยค่ะ บริเวณบ้านประการก็มีบรรยากาศที่สวยงามค่ะ ตอนพระอาทิตย์ตกก็สวยนะคะ ประการก็เลยถือโอกาสตรงนี้ค่ะ เออเปลี่ยนที่นอนค่ะ จากนอนในบ้าน ที่แสนจะอบอุ่นนะคะ ก็เปลี่ยนมานอนในแคมป์คาร์บ้างเนาะมาทำกิจกรรมกลางแจ้งบ้างนะคะ กางเต็นท์ติดไฟประดับอุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างประการมีครบเนาะ บางคนจะว่าอู้ประการนี่อย่าโอเวอร์นะคะ ขออภัยนะคะ ประการไม่ได้โอเวอร์ค่ะ ประการก็จะเล่าให้ฟังตามที่ประการทำประการเป็นเนาะเนี่ยค่ะ บริเวณบ้านประการตอนเย็นนะคะลานของประการเนี่ยกว้างขวางนะคะ ถ้าจอดรถเนี่ยโอ้ ได้เป็นสิบยี่สิบคันนู่นแหละค่ะนะคะกางเต็นท์ก็ได้เยอะ แต่ประการมีปัญหาตรงที่ว่าห้องน้ำบ้านประการยังน้อยอยู่ค่ะนะคะ แล้วก็มันเป็นงานอาชีพบริการเนาะ เราก็ต้องให้ความสะดวกสบายกับผู้เข้ามาใช้บริการ ประการก็เลยยังไม่เปิดแคมป์หรอกค่ะ ยังไม่เปิดลานหรอกนะคะ เพราะว่าในวังน้ำเขียวนะคะลานเยอะมากๆเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ ผู้คนนะคะ หลังเกษียณก็จะนิยม ออกมาเที่ยวนะคะ ออกมาเที่ยวแบบนี้ ประการก็อาบน้ำนะคะ เตรียมตัวนอนค่ะ ดูแลเล่นเกมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นอนค่ะ พักผ่อนนะคะ ก็นอนหลับดีค่ะ เตียงก็ใช้ได้ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะ ซื้อจาก Shopee นะคะ ก็ได้ส่วนลดค่าขนส่งฟรีค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ก็ซื้อมา อุปกรณ์ในการนอนก็จะมีพัดลมช่วยระบายอากาศนะคะ แต่ตามจริงแล้วถามว่าหนาวไหม ไม่หนาวค่ะนะคะ เปิดกระจกลงนิดหน่อยนะคะ ประการกางเต็นท์ท้ายรถนะคะ แต่เวลานอนประการก็ปิดประตูนะคะ เพราะว่าเราหลับแล้วสนิทแล้วเราไม่รู้เนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเราก็ save ตัวเองค่ะนะคะ ฝากน้องๆด้วยนะที่เป็นผู้หญิงนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็ตามเนาะก็ให้ save ตัวเองค่ะ ดูหน้าดูหลังดูซ้ายดูขวานะคะ ว่าเป็นยังไงนะ เราก็จะปลอดภัยค่ะ ถามว่าประการไปเที่ยวมาตั้งหลายที่เนาะโอ้เป็น เกือบครบทุกจังหวัดแล้วค่ะ ภาคใต้ก็ไปนะคะ ภาคใต้เนี่ยไม่กล้าไปกางเต็นท์เลยค่ะ เพราะว่าบ้านเขาไม่นิยมกางเต็นท์เหมือนภาคอีสานไม่เหมือนภาค เอ่อเหนือนะคะ ไม่เหมือนค่ะนะคะ ภาคตะวันออกภาคตะวันตกก็มีบ้างเนาะบ้านเราเนาะในกรุงเทพในอะไรคนในกรุงเทพก็จะมาเที่ยวกันเนาะ แต่พูดถึงว่าแถวภาคใต้ค่ะ จะน้อยมากเลยนะคะสำหรับลานกลางเต็นท์มีเหมือนกันค่ะ แต่ไม่นิยมแล้วเราก็ไม่ได้ search หาข้อมูลเนาะไม่ได้ search หาข้อมูล ประการก็ ไปค่ะ ไปนอนโรงแรมบ้าง ไปนอนรีสอร์ทบ้างนะคะ ไปชมบ้านเมืองเขานะคะ อันนี้ป้าการก็หุงข้าวค่ะนะคะ หุงข้าว แล้วหม้อสนามแบบนี้นะคะ หุงข้าวได้สวยมากเลยนะคะ หุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำนะคะ ทานอร่อยค่ะนะคะ วิตามินไม่สูญหาย เตาแก๊ส แก๊สกระป๋องหนึ่งก็ใช้ได้นานค่ะ ทำหุงข้าวทำกับข้าว ได้สักสองสามหนค่ะ ถึงจะหมดเนาะ กระป๋องหนึ่งก็ตกประมาณสักห้าสิบบาท บางที่ก็อาจจะสี่สิบกว่าบาทนะคะ แต่ประการซื้อมานี่เป็นยี่ห้อเดียวกับเตาแก๊สเลยนะคะ เป็นการ save ตัวเองค่ะ save ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ หุงข้าวออกมาทุกครั้งสวยทุกครั้งเลยค่ะ วันนี้ประการก็นึกครึ้มอกครึ้มใจค่ะ เออ เรามีอุปกรณ์แล้วเราก็ไปจัดการกลางอยู่ลานหน้าบ้านเรานี่แหละค่ะนะคะ อย่าว่าประการนะ หาว่า อย่าหาว่าประการนี่ อะไรนะ ทำมักง่ายนะคะ ไม่ยอมลงทุนนะคะ ลงทุนค่ะ ก็ลงทุนลงแรงตากแดดกางเต็นท์กาง flysheet เตรียมสถานที่ค่ะนะคะ ถึงประการไม่ได้ขับรถเสียน้ำมันเยอะนะคะ แต่ประการก็จะไปอยู่ค่ะนะคะ ลองคนไหนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ หรือว่าคนที่กรุณาติดตามประการมานะคะ ได้ตั้งหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด subscribe แล้วนะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ผู้หญิงสูงวัยวัยหกสิบสี่ปีนะคะ เริ่มออกเที่ยวตั้งแต่เกษียณแรกๆเลยค่ะ ปีหกสามนะคะ พอเกษียณเสร็จประการก็ออกเที่ยวภาคอีสานเลยค่ะ ไปทั้งหมดสิบแปดวันนะคะ ครั้งที่สองก็ไปภาคเหนือค่ะ ไปทั้งหมด โอ้ประการไปหลายครั้งค่ะ แล้วก็ไปกับพี่ค่ะ ไปกับพาพี่ไปเที่ยว แล้วก็ไปคนเดียวก็หลายครั้งแล้วค่ะ ตอนไปคนเดียวครั้งแรกนี่ประการเอ่อไปนี่ค่ะ ไปเส้นสระบุรีลพบุรีกำแพงเพชรไล่ขึ้นไปค่ะ ไปจังหวัดตากค่ะ ไปอำเภอแม่สอด อำเภอแม่สอดแล้วก็ไปนู่นค่ะอำเภอแม่เสรียงแล้วก็ขึ้นแม่ฮ่องสอน ไปปางอุ๋งไปบ้านรักไทยค่ะ แล้วก็ไปปายค่ะ แล้วก็ห้วยน้ำดังนะคะ โอ้ไปหลายที่ค่ะ แล้วก็ไปดอยหลวงเชียงดาวไปดอยอ่างขางนะคะ ไปหมู่บ้านอะไรนะ ไปอำเภอฝางค่ะ ไปนอนเฝ้าสวนส้มให้เขาค่ะนะคะ ค่ารีสอร์ทก็ไม่แพงค่ะนะคะ ตอนนั้นประการไปเนาะ ไปเชียงรายค่ะ ไปเชียงรายนะคะ ไปดอยแม่ฟ้าหลวงนะคะ ไปอำเภอแม่ฟ้าหลวงไปหลายที่ค่ะ ไปหลายที่นะคะ บางที่ก็พัก บางที่ก็ไม่ได้พักค่ะนะคะ ในเชียงรายนี่ประการก็จะไปสองสามครั้งแล้ว ปีใหม่นี้นะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนเอ่อมกราคมเนี่ยประการว่าประการจะไปเชียงใหม่ค่ะนะคะ ว่าจะไปภาคเหนือนะคะ ว่าจะไปดูดอกพญาเสือโคร่งที่ เอ่อบ้านขนช่างเคี่ยนค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะขับรถได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าทางก็แคบนะคะ ทางก็แคบแล้วก็สูงชันนะคะ แต่ก็คงจะ คล้ายๆกันทุกที่แหละค่ะนะคะ การขับรถขึ้นเขาลงเขาประการก็ เรียนรู้จากใน YouTube เนี่ยค่ะ น้องๆเขาแนะนำว่าการเอ่อลดเกียร์ทำยังไง การเหยียบเบรกเบรกยังไงนะคะ เราก็ต้องดูสมรรถนะรถของเราด้วยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ประการก็เก็บข้าวของเสร็จแล้ว เตรียมตัวกลับค่ะ กลับเข้าบ้านนะคะ พบกันใหม่นะคะ ประการยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้นำเสนอคลิปนี้นะคะ ถึงจะเป็นคลิปที่อยู่ใกล้ๆบ้านที่สุดเลยนะคะ แต่ประการก็ตั้งใจทำนะคะ อย่าว่าประการนะคะ ก่อนจบนะคะ ขอแถม เอ่อต้นเฟื่องฟ้านะคะ สวยๆนะคะ ที่อยู่ในบริเวณบ้านประการเองเนาะลาน บ้านประการนะคะ ตอนนี้ตัดหญ้าออกแล้ว สามารถมาพัก มาทำกิจกรรม แคมป์ได้ค่ะ แต่ประการ รับแต่คนที่เพื่อนสนิทลูกหลาน นะคะ คนที่อยากมาเท่านั้นนะคะ ก็คือ ประการคิดว่าบริเวณอำเภอวังน้ำเขียวนี่นะคะ ของบ้านประการก็คือบ้านไร่สอยดาวเขาสลัดไดค่ะนะคะ ขึ้นไปผาลักสลัดไดอีกประมาณสามกิโลนะคะนี่ค่ะประการก็เลี้ยงปลาคาร์ฟเอาไว้นะคะเขาน่ารักมากค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ